เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนกันด้วยนะครับ ใน part นี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม Jade Dynasty New Fantasy นะครับ แนะนำ สิบ สหายเซียนนะครับ ที่เก่งโกงควรหามาใส่ทีมนะครับ ตั้งแต่ระดับ S จนถึงระดับ Triple S กันเลยทีเดียวนะฮะ สหายเซียนนะครับ จัดว่าเป็นทีมหรือว่าตัวละครที่จะมีผลอย่างมากนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นบทบาทในรูปแบบของการลงเนื้อเรื่อง หรือว่าการเคลียร์ดันต่างๆ ที่เราต้องลงคนเดียวนะครับ เราสามารถนำสหายเซียนเหล่านี้นะครับ มาใส่ในทีมเราด้วย ซึ่งสหายเซียนแต่ละตัวนะครับ มีความสามารถหลากหลาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวตัวไหนดีมากๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือศีลเก้า ศีลเก้านะครับเป็นสหายเซียนสำหรับ support นะครับ ซึ่งแต่ศีลเก้าครับจะมีหลากหลายระดับตั้งแต่ระดับ A S S S แล้วก็ Triple S นะครับ ช่วงต้นนะครับทางตัวเกมจะแจกระดับ S ให้เราก่อน ข้อดีของตัวนี้นะครับคือความสามารถของเขานะครับจะเป็นการฟื้นฟูเลือดลมนะครับ หรือว่าพวก เอช พี ให้กับทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Passive ด้วยนะครับ คือเพิ่มเอฟเฟกต์การรักษานะครับของจักรวาลนะครับให้กับเป้าหมายอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แค่เป็นระดับ S นะครับ ถ้าเป็นระดับ Double S หรือว่า Triple S นะครับ Passive ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจที่สุดนะครับผมนี่คือการที่แบบว่าวัฏจักรหวนกลับนะครับ ก็คือการที่สามารถคืนชีพหรือว่าฟื้นฟูลมปราณและรักษาแผลภายในอ่ะให้กับตัวละครที่ตายไปแล้วนะครับ และยังติดสถานะกายทองด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงกันเลยทีเดียวนะครับ คือเพื่อนในทีมมาตายเราสามารถชุบได้ถ้าตัวเนี้ยยังเหลือรอดในทีมนะครับ และ skill ที่เป็นการสร้าง damage นะครับ คือจะเป็นการโจมตีเวทนะครับ หลายเป้าหมายในครั้งเดียวก็คือเป็นการโจมตีแบบวงกว้างไปในตัวนะครับ เป็น sup โจมตีอะไรประมาณนี้ แต่ไม่ได้โจมตีแรงนะ แต่ผมรู้สึกว่า sup อะมันค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียว ตัวต่อมานะครับ ตัวที่สองนะครับ นั่นก็คือซื่อเฉิง ซื่อเฉิงนะครับจะเป็นสหายเซียนระดับ Double S นะครับผมแอบจะเป็นสายประเภทของการผนึกนะครับ skill แรกของเขานะครับจะมีโอกาสผนึกการโจมตีปกติ และ skill ของฝ่ายศัตรูนะครับ เป้าหมายเดี่ยวต่อเนื่องสามรอบนะครับ ก็สามารถจัดการไปได้เลยครับ ถ้าโจมตีติดนะครับ คือตัวละครหรือว่าสายเซียนของอีกฝั่งนะครับ ที่เป็นการโจมตีระยะประชิดจะถูกผนึกความสามารถในโซนนั้นไปเลยสามรอบนะครับ ไม่สามารถโจมตีใน turn นั้นได้ต่อเนื่องเลยนะ skill ที่สองครับธาตุเงานะครับ จะเป็นการโจมตีแล้วก็สร้าง damage เวทนะครับ เป้าหมายเดี่ยวนะฮะ และสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นยันแปดทิศห้าวิถีนะครับ จะทำให้ตนเองนะครับ ได้รับโล่แปดทิศนะครับสี่รอบ Passive Skill นะครับ ก็คือว่า skill อ่ะผนึกมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะโจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้ง ก็คือโจมตีครั้งที่หนึ่งครับ แล้วมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะตีครั้งที่สองได้ต่อเนื่องกันเลยติดๆกัน และอันที่สองครับ หลังจากถูกคืนชีพนะครับ มีโอกาสได้รับโล่แปดทิศสองรอบ อันนี้สามารถนำมาเล่น combo กับศีลเก้าได้นะครับ ก็คืนชีพตัวนี้ปุ๊บได้รับโล่แปดทิศสองรอบเลยทีเดียวนะฮะ ตัวต่อมานะครับ ตัวที่สามนะครับนั่นคือปีเหยา ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครสายโจมตีกายภาพนะครับ skill ของเขานะครับจะทำให้เขานะครับได้รับสถานะปีศาจบ้านะครับหกรอบแล้วก็จะสร้างความเสียหายกายภาพใส่ศัตรูเดี่ยวนะครับ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ครับจะได้สถานะปีศาจบ้าทันทีเลยนะครับ passive ของเขานะครับโจมตีนะฮะทำให้ป้องกันกายภาพของเป้าหมายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับก็คือเป้าหมายในตัวไหนนะครับที่มีเรื่องของการป้องกันกายภาพถ้าตนตัวนี้โจมตีครับจะลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ติดกันสองรอบเลยทีเดียว passive ต่อมาครับจะเพิ่ม speed ของตนเองนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อโจมตี unit ที่ speed ช้ากว่าตนเองจะเพิ่มผล damage ขึ้นอีก นะฮะก็คือแบบตัวไหนตีช้ากว่าเราเราตีก่อนปุ๊บเนี่ย damage เราก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกและ passive อันสุดท้ายครับจะเป็น passive เมื่อเราถึงขั้นสี่ดาวนะนั่นก็คือ ปราณโลหิตนะครับปัจจุบันจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคืนชีพปราณโลหิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของหัวหน้าทีมใช้ได้สูงสุดหนึ่งครั้งทุกสนามการต่อสู้อันนี้จะเป็น passive ที่น่าสนใจอีก passive หนึ่งคือกลับชาติมาเกิดก็คือเกิดใหม่อีกรอบหนึ่งแหละก็จะทำให้การโจมตีเนี่ยรุนแรงสังเกตว่าทีมที่ผมจัดเนี่ยจะเน้นเป็นเรื่องของการคืนชีพและตีนะครับแต่ถ้าไม่มีตัวชุบก็จบเลยนะครับตัวซับหายตัวต่อมานะครับผมตัวที่สี่นะครับนั่นคือลู่เฉวียนฉีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวละครสายเวทนะครับสหายเซียนระดับ Triple S กันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นระดับที่ค่อนข้างที่จะหายากกันหน่อยนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับก็ส่วนใหญ่ข้างบนก็จะเป็นเรื่องของการสร้าง damage เวทสายฟ้านะครับก็จะมีเรื่องของการติดสถานะกระแสไฟฟ้า แทบจะทุกการโจมตีเลยนะครับแต่สิ่งที่เราสนใจนะครับจะเป็นโซนของ passive ซะมากกว่านะครับ passive แรกครับ combo เวทคือเมื่อโจมตีเวทนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการใช้ต่อเนื่อง สอง ครั้งนะครับผล damage ครั้งที่สองครับจะลดลงไปครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอบแรกตีเต็มร้อยแรงมาก พันหนึ่ง รอบสองก็จะลดไปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย นะครับก็ลดหลั่นกันไปเรื่อยๆนะ passive ต่อมาครับ จะเป็นชิงหัวใจพระสูตรนะครับก็คือจะเป็นการชำระล้างสถานะเชิงลบและสถานะผนึกของฝ่ายสหายของเรานะครับหนึ่งตัวก็คือถ้าทีมเราโดนผนึกการโจมตีโดนสถานะแบบลด damage ที่เกิดขึ้นตัวนี้จะช่วยลบล้างสถานะเหล่านั้นออกไปได้ทั้งหมดเลยแต่จะแค่ตนเดียวในทีมของเรานะและ passive สุดท้ายครับ unit พันธมิตรนะครับทั้งหมดของฝ่ายตนนะครับเพิ่มโจมตีเวทอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะได้รับการโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ โบนัสฟรีๆเลยนะครับก็คือ damage นั่นแหละแรงขึ้นนะครับแต่ต้องเป็นสายเวทนะครับตัวต่อมานะครับตัวที่ห้านะครับนั่นคือหนิงอูเหยียน ก็จะเป็นตัวที่อัพจากศีลเก้านะครับที่เป็นระดับ S ธรรมดาอันนี้จะเป็นระดับ Triple S ตัวนี้สามารถได้รับจากการทำ quest เจ็ดวันนะครับ mission เจ็ดวันก็จะได้รับตัวนี้ไปผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ passive เหมือนกันนะครับเรื่องของการขึ้นชีพนะครับแต่จะมีสอง skill ที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ skill นี้นะครับผมไม่แปดเปื้อนไม่บริสุทธิ์นะครับในสี่รอบจะเพิ่มตาสิงโตนะครับซึ่งตานี้ครับจะให้กับฝ่ายสหายนะครับจะทำให้เพิ่มการโจมตีกายภาพแรงขึ้นและอันสุดท้ายนะครับก็คือสถานะนิพพานนะครับและปัดป้อง การล้มหนึ่งครั้งและฟื้นฟูเลือดลมนะครับก็คือปัดป้อง damage ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยได้หนึ่งครั้ง แล้วก็ฟื้นฟูเลือด เอช พี ของเรากลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง passive นะครับผมตาสิงโตนะครับจะอัพขั้น speed ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าติดสถานะสิงโตตัวนี้นะ speed เร็วขึ้น แล้วก็เมื่อใช้จักรวาลหวนกลับนะครับจะเพิ่มสถานะนิพพานหนึ่งรอบนี่จักรวาลหวนกลับจะเป็นสถานะนี้นะครับก็คือคืนชีพอะไรก็ได้ หรือว่าเชิญชีพคนขึ้นมาในทีมของเราอ่ะจะได้สถานะนิพพานหนึ่งรอบซึ่งจะเป็นสถานะตรงโซนนี้นะครับและ passive สุดท้ายนะครับจะ speed เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ห้านะตัวต่อมานะครับตัวที่หก หูคงนะครับตัวนี้ก็จัดว่าอยู่ในสาย support เช่นเดียวกันนะครับก็หลักๆคือสาม skill จะคล้ายๆกับ ตัวเมื่อกี้อยู่นะครับแต่จะมี skill ที่แตกต่างกันก็คือตรงนี้นะครับจะเป็นอสูรนิพพานนะครับโจมตีสร้าง damage เวทหลายเป้าหมายในทีเดียวคือเป็นการโจมตีวงกว้างนั่นเองเป็นตัว support ที่แบบโจมตีวงกว้างนะ passive ของเขานะครับจะทำการคุ้มครองทุกครั้งที่หัวหน้าทีมถูกโจมตีกายภาพคือหัวหน้าทีมเราจะปลอดภัยคือตัวหลักแล้วแหละปลอดภัยมากเลยก็คือจะถูกการคุ้มครองตรงโซนนี้มาช่วยแล้วก็ทุกต้นรอบนะครับฟื้นฟูเลือดลมนะครับเวล สาม จุด ก็คือจะแบบตามระดับเวลนะครับก็คือ สามจุดห้า บวกสิบ นะครับเวลาอัพเวลไอ้นี่ก็คือถ้าเป็นเลเวลสี่สิบเอ็ดนะครับก็ลองดูครับ สามจุดห้า บวกสิบ สามจุดห้า บวกสิบ ไปเรื่อยจนครบ สี่สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะตัวต่อมานะครับนั่นคือตัวที่เจ็ด หลี่เสวียน ตัวละครตัวนี้ครับจัดอยู่ในสายเวทนะครับระดับ Double S นะครับจะเป็นการโจมตีธาตุไฟอ่าอันนี้เราจะเริ่มมาโซนของธาตุไฟแล้วนะครับก็จะเป็นการโจมตี damage เวทธาตุไฟนะครับ ต่อเนื่องเป้าหมายในทีเดียวนะครับสามรอบแล้วก็จะมีเรื่องของติดสถานะเผาไหม้ต่อเนื่องด้วยนะครับสถานะนี้ซึ่ง passive ของเขานะครับทุกครั้งที่ร่ายเวทนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการอัญเชิญร่าง เงาเสน่ห์อัคคีนะครับก็คือจะเป็นร่างแยกออกมาอีกร่างหนึ่งนะครับซึ่ง passive นี้จะควบคู่กับอีก passive หนึ่งนะครับก็คือเมื่อเงาเสน่ห์อัคคีออกจากสนามครับจะใช้เพลิงโทสะนรกกับเป้าหมายสุ่มฝ่ายศัตรูนะครับหนึ่งเป้าหมายก็คือจะตีแรงขึ้นกับเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการติดสถานะเผาไหม้สูงสุดสามรอบนะครับก็จะต่อเลือดไปเรื่อยแล้วก็จะมีเรื่องของการเพิ่ม rate critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างที่จะ โกงอยู่นะสำหรับตัวนี้ตัวต่อมานะครับนั่นคือตัวละครฉินอูเหยียน ตัวละครนี้นะครับอยู่ในระดับ Double S นะครับสายกายภาพเป็นประเภทธาตุพิษนะฮะ skill ของเขาครับจะเป็นการโจมตีกายภาพธาตุพิษระยะประชิดของฝ่ายศัตรูนะครับเป้าหมายเดี่ยวต่อเนื่องสามครั้งเลยทีเดียวทุกครั้งที่โจมตีครับจะมีโอกาสทำให้เป้าหมายติดหนึ่งชั้นของสถานะพิษแล้วก็หลังจากการไล่นะครับจะทำสมาธิหนึ่งรอบเมื่อใช้เวทนี้นะครับปราณโลหิตของตัวเองจะน้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้เป็นเรื่องของการโจมตีสามรอบต่อเนื่องนะ passive ของเขานะครับรับสถานะผู้เชี่ยวชาญพิษหนึ่งขั้นเมื่อเริ่มรอบทุกรอบนะครับทุกชั้นจะเพิ่ม rate โจมตี critical กายภาพ สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุดอยู่ถึงสิบชั้นนะครับก็สามคูณสิบก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ หลังจากล้มลงนะครับจำนวนชั้นสถานะผู้เชี่ยวชาญพิษจะลดลงครึ่งหนึ่งกรณีล้มลงนะครับก็คือว่าถ้าตัวนี้ตาย ถ้าดันไปเต็ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตายปุ๊บจะลดลงไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะลดลงไป และ passive ดับจิตมารนะครับ ทุกครั้งที่ unit ล้มลงนะครับ จะได้รับสถานะดับจิตมารหนึ่งชั้นนะครับ ทุกชั้นจะเพิ่มผลกายภาพ นะครับ หรือว่าผล damage กายภาพ สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสูงสุด สิบห้า ชั้นนะครับ หลังจากล้มลงแล้วนะ ก็อารมณ์จะมาแก้ในโซนเรื่องของผู้เชี่ยวชาญพิษนะครับ ที่ล้มลงจะถูกหักไปครึ่งหนึ่ง แต่ในกรณีครับ ถ้าล้มลงแล้วถูกฟื้นขึ้นมาจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้า ชั้นเลยทีเดียว ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่จะเป็นในลักษณะของ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ตัวต่อมาครับ ตัวที่เก้านะครับ นั่นคือเจ้าชายค้างคาวนะครับ ในระดับ S ประเภทสายกายภาพ ตอนนี้ก็ยังจัดไปอยู่ในสายพิษเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ damage อันนี้ก็จะเหมือนกับตัวอื่นๆเลย แต่เราจะมาดูตรงที่เป็น passive นะครับ เมื่อปล่อยมอน พิษนะครับ กัดกินจะไม่ลด speed อีก ก็จะเป็นการ ลด speed ชั่วคราว การโจมตีระยะประชิดของฝ่ายศัตรูนะครับ เป้าหมายเดี่ยวสร้าง damage กายภาพธาตุพิษนะครับ และต่อเนื่อง สาม รอบนะครับจะมีเรื่องของมอนพิษมาด้วยนะครับ ลดป้องกันกายภาพลดลง สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย ก็ค่อนข้างที่จะโกงนะครับทำให้เป้าหมายลดกายภาพลดลง เยอะเลย และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่สิบนะครับซึมเมีย จะเป็นสายผนึกนะครับ ก็ที่เราพูดถึงกายภาพมา มันจะมีตัวละครหรือว่าบางอาชีพนะครับ ที่สามารถป้องกันกายภาพได้นะครับ แต่ไม่สามารถป้องกันเวทได้นะครับ ก็เช่น ถ้าใครเล่นสายแบบผมนะครับ ก็จะมี skill หนึ่งที่เราสามารถสร้างโล่น้ำแข็งกั้นขวางได้ คนที่เป็นสายโจมตีกายภาพครับ จะโจมตีครั้งแรกติดกำแพงครั้งสองครั้งสามถึงจะติดคนนะครับ ถ้าจะเป็นการโจมตีสามครั้งต่อเนื่อง แต่ถ้าใครไม่มีสายป้องกันแบบผมหรือว่าไม่มีการสร้างโล่นะครับ สามารถเอาซือเมียตัวนี้มาเป็นตัวป้องกันได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของประตูฟ้าดินนะครับ ประตูฟ้าดินนี้นะครับ จะเป็นการสร้างประตูฟ้าดินต่อเนื่องสามรอบขัดขวางการโจมตีระยะประชิดของศัตรูนะครับ ประตูฟ้าดินนะครับ มันมีปริมาณโลหิตที่แน่นอนนะครับ หากถูกโจมตีจนปริมาณโลหิตเหลือศูนย์จะหายไป ก็เหมือนว่ามันจะมี เอส พี ก็คือเป็นกำแพงที่มีเลือด การโจมตีระยะประชิดครับต้องโจมตีให้กำแพงนี้มันหายไป ถึงจะสามารถตีใกล้ได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างโกงนะ ถ้ามีตัวเนี้ย คือสามารถป้องกันการโจมตีระยะประชิดได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับ ถ้าอีกฝ่ายเป็นการโจมตีระยะเป็นโจมตีเวทระยะไกล เราก็จะซวยไปอีกในระดับหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องของ passive นะครับ ประตูฟ้าดินนะครับ มีโอกาสเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ rate กระแทกกลับนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับ ก็คือแบบสะท้อนกลับ damage ที่ได้รับ เช่นเราโจมตีไปก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสะท้อน damage เหล่านั้นกลับมา อันนี้ก็จะเป็น สิบ สหายเซียนที่เก่งและควรหามาใส่ทีมนะครับ สามารถไปทำการ สุ่มหาได้สำหรับเทียบสอบหาในโซนนี้นะครับ ก็ตราพวกนี้ก็สามารถรอสุ่มฟรีหรือว่ารอรับจากการทำกิจกรรมต่างๆได้ หรือว่าจะเป็นตัวฟรีที่ได้จากการทำ quest รายวันครบเจ็ดวันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครด้วยละกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ